พอเลยเขาใจอยาลนี่สิดวงนี่คือเพิ่นถามนะบ่าว่างบในการปิ่นปัวในปิ่นปัวนี่มียาลูบ่เบบบ่ถึงแบบว่าเรื่องยาแบบเพิ่นว่านก็ได้นะแบบว่าคือยาดวงนี่เอาคือเพิ่นไปกวดนี่เพิ่อนว่าเท่าไรนี่สมมติว่าเพิ่นไปกวดนี้ยาดวงนี่เพื่นสมมติไปกวดนี้อยู่เก่าหลายตัวเท่าไรหลายตัวรัง ดีฮะคือแฉบนี่แหละโอ้ที่กี้ทันมอชมนี่ย้อนไปตัดแล้วอ่าสมมติมาตัดยาว่ยจะได้เมื่อนัด <c oughs> ทันมอชมนี่คอยผดเทศวิยงเหตุก,การณ์น้ำพื้นน่อยหน่อยตักหนาจากในแจะคาอยู่ตรงหินหน่ยอยยังไงแล้วให้เจ้าเมื่อทาบลูกทาเมียเด้อขัดเมียเจ้าพอ่อของเมียแล้วคอยตัดให้คาเป็นบัวจะได้คาตัดโยกมันก็แพงเติบแล้วยงบอกมาเลยถูกมันเหม็นเข่าซีราทาร่า ยยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีได้สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบัสบควสุคนเด้อเนาะมาพบ <c oughs> มาพบกับบัจจิตคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเลยกับคือเมื่อนี้น้องพ่อพี่น้องทางบัจจิตเองนะพาทุกคนมาอยู่ป่าอยู่หล่อน,นอมันนี่ก็ได้กับพอดีว่ามาหาครอบครัวของเมยอเพิ่นพี่น้องเลยนี่เนาะเฮือนซาดัเน,เเน,าน,ดานเป็นของเพิ่นเพราะว่าทางสร้างเพิ่นน่ะได้มุ่งเป็นทีเข้มข้อยลด้หละพี่น้องถึงทางเมื่อนี้น้องพ่อพี่น้องก็มีข่าวดีเนาะกับทางครอบครัวของเพิ่นเพราะว่ามีทาง ไอเงาเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นมามอบเงินให้ทั้งบ่แสนเพิ่นมื้อนี้ก็ได้ก็เป็นเงินของทางผู้รักผู้ใหญ่เนาะอ่าทางไอเงาเพิ่นพุ่นแหละอ่ามาหนี้ทางเบาเงาเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องก็ได้นําเงินส่วนนั้นเนาะอ่ามาให้ทางบ่แสนเพิ่นนี่แหละพี่น้องก็บ่ยึดเอึงก็ดีมุกดีใจนําหลายๆเนาะจังได๋กะกล่าวขอบคุณขอบคุณเด้อเนอะผู้ใหญ่เพิ่นที่มาสมทบเนาะอ่าเข้ามา เรื่องเฮือนเรืองซั้นของแม่เพื่อนนพ่อพี่น้องจังใดก็ขอให้อยู่ดีมีเฮงเด้อเนาะสาธุสาธุพี่น้องเลยปไาส่วนนพ่อพี่น้องจังใดจังใดกลับไปติดตามรับส้มเบิงน้ำกันเนาะว่าเฮือนของเพื่อนหลังจากว่ามุ่งแล้วเนาะพ่อพี่น้องอ่าสิเป็นจังใดเนาะปัจจุบันนี้ยังขาดเขินอีย่างเนี่ยนพพี่น้องปไปเนาะนพ่อพี่น้องปไปเนาะเออมาค้ำมาเสียนเพื่อนเนาะสบายดีสบายดีเนาะสาธุเนาะเป็นจไงฮานาเข้าไปบอกเพื่อนในบ่อเรื่องข่าวดีนะ บอกียบร้อยแล้วบอกดิบ้อยเนาะอ่าเป็นว่าเป็นโมไม่เป็นแรดซื้อมาให้เพิ่นบ้านโอ้เป็นเป็นยังไงก็ว่าร์เซนเป็นเงินจำนวนเท่าไหรนี่สองล้านสองล้านบ่สองล้านดรวยว่าสี่พันบาทเป็นเอาสี่พันบาทเนาะโดยแต่ว่าโีบวกอะไรสิได้โมไม่แรดดิบลอยเนาะมืาอนี้ยนะยังคือชีวิตผสมเข้ามาไปคือซื้อไม่ได้ไม่เปิดอ๋อสซื้อใหม่ไหมเพื่นไม่ไม่ไม่ตรงจะเอาตรงไหนบ่บอกอะไรครับผมเป็นได้เนาะ เว่าหาเม็ดเนาะไม่ตรงนี่ก yeah, hmm. yeah. yeah okay. hmm. ็ถือว่าบึงจากราคามันกะ้ากว่ามันเดือกกะชีเจ็กใหญ่ใส่ผงเจายภาเนื้อไม่เพิ่งกะแพงเนี่ยมีแเส้นหนึ่งสองสนโอ้ยแพงเนาะอ่าแล้วจังว่าไปคำนวณบึงเนาะไมกะมื่อนี้เนาะพอพี่้องบ่ตรพา่นกับไปแล้วอ่าก็เดียวชีเข้าไปก่อนเด้อเนาะทั้ง2บ่เบานี่เข้าไปเยี่สยบล้ายแล้วพี่สงบล้อยแล้วแต้อไ้เสนอไปะน น้องพ่อพ no er, si no. no ka ี wow, ne, ่น no. e uh, ้องการซีเข้าไปเนาะหาทางครอบครัวของเพื่อนเด้อะน้องพ่อพี่น้องเลยกาคือเว้าวเนี่ยพี่น้องหาดึงงบประมาณเนาะในการเฮ็ดนี่กายังบอกท่านมีเชื่อแต่กาเข้ามาเรื่อยๆก็จะเป็นทั้งผู้รักผู้ใหญ่เพื่อนเนาะสมทบมาแบบนี้เลยพี่น้องเลยอ่าคณะเสียหายพอเลยนี่บอกพอพี่น้องอ่ามีแต่บาอ่าเบิ้งเนาะอ่าเบิ้งไปเรื่อยๆกาเห็นเป็นรูปเป็นร่างไหมอนึ่งกาดีใจเนาะพ่อพี่น้องดีใจเนาะอ่าที่บา จากที่เพื่อนกระต๊บกระแทบเนาะบัณนี้ก็เป็นเพื่อนหนักมากใหจหนึ่งเนาะพ่อพี่น้องโอ้สบายดีสบายดีเด้อเนาะสบายดีบัดสุขสุขคนจะพันเป็นยั่บ่าขวนนี่ยอมแล้วเนาะสบายดีสบายดีบ่ต้าบัต้าสาวานี่นี่มึงยังพูงอยู่นี่เออเสายวนะ ต่อไม่ออกบัดนี่ที่โไม่ออกซิกเข้าไปเยียงเบิดแล้ยวสก้อนมาส่างก็้ามาเล้วเบิดแล้วสิเอาสิอันไปยืมดอกตีนเดียวเขายูแล้วก็ทับสับเปนเตนเ้ยมันใหญ่ฮันมาให้มันงามขึ้นได้เลยด้อิช่วงหน้าฝนแล้วก็ปลูกพักพร้อมเพราะว่ามันจะมันบ่่ไได้คอยด้โภดดอก หมักพริกนี่ปลูกไว้รดหมักพริกอ่าดองพริกอ่างั้นนะเนาะพี่น้องเนาะหนาวคนแล้วเขาบริโภคมันดอกนี่แหละพอคนไปแต่เมื่อยเลยเป็นจังได้ย์นะโอ้ตัวลายมือไล้ได้คนลงทองนะยังลงทองอยู่จิ้นยาอยู่ที่เพาะจิ้นจิ้นเบื่อยานะยาเนี่ยมีเงินไปคือไปชื่อมากินแนะเ้ยได้บ่สักหนานิดหลังสักหลังนิดหนา ก็มี FC, เอฟซีเพิ่นกับมินบอกมายูเนาะพี่น้องเนาะบอต้าวาชันซื้อยาเข้าไปให้พ,พ่อเพิ่นเนเดอว่วิชันกัหนึ่งมากกะคือว่าอะไรพี่น้องคือบอต้าว่านอกการที่ว่าซื้อซื้อยาให้ผู้นั้นผู้นี่กินกะ ทางก่ดีกันนะมีที่อยากว่าเอาเงินในเพื่อนแล้วกับเพิ่นไปชื่อเองแค่นมนเพราะว่าชื่อยาหน่อยบัตรชื่อมาแล้วเนาะเกินบัดมันบุถืมบูดีนี่เอาครูครูชื่อมาให้เด้ช่เปลื่อนกับซักยานี่แล้วซักยาเจ้าบบเป็นแพทย์บบแมนมอนี่ก็พิษได้แม่แน่แล่เขาก็ได้แบบวยาหลวงเพิ่นชอบเก่งๆอยู่นะซื้อยาซ้างเพิ่อนเป็ กอดข้แม่ได้อือลูกเอาเงินให้มื้อนั้นก็บ่บ่แบบบ่มีแฮงย่างไปเนาะบ่ไปเลยแม่ก็พาเงินละลูกชายลูกชายก็ซื้อมาให้คือหยังคือไปนั่งไกลแท่จะมาพี่ได้อีบ่นั่งเนาะมาเบิ่งดูหาถามเบิ่งอาการเดี๋ยวนี้ดพ่อไปไปไมาตาไปไปเนาะมาพี่ย่างนีอือมาถามเบิ่งอาการเนาะเป็นจังได๋เดี๋ยวนี้บ่ไหวแล้วเบิ่งนี่เนาะู้โอ้พูบจิ

โอ look, son, smell, room, room. Oon, ้กเป็นไปนี่ก็ไปหาขอเข่า่ได้เนี่ยนะพี่ปุกข้อเข่าม่ได้คำเปิลนี่ได้ใช่ปะมันเรี้ก็บร่กินเลยเนี่ยหลม่ได้กินเลยตีคัเปินนี่บม่ดกินเลเป็นเีน้กินเลยโอ้เออไปเรียนี่นี่มันหลวงเลยเมื่อยดิเมื่อยขอขา บรายอัพบรายฮอมชีวะเนรูเป็นยังไงครับเป็นคิงจะลูเลยเป็นหลายปีไม่ยังใช่วนะว่าก็เปี่ยนละลายเลยว่ากะว่าเนลูลายแล้วคอกนี่มันหนักไปชีวะไปแปลเนรูเลยรูอยัวชั้นสิเป็นยังคอยเนี่พอดเป็นดาบหลายปีเะยอ๋อมันเรื่องปกติเนาะเรื่องแบบนี้เพราะวันนี้เป็นดาวอะไรมันก็มากเลย เพื่อนั่นไปกวดอนจารยหมอชมเพึ่งฝอกโก้ให้แล้วคนเราเจ้านี่เป็นนิมยังหลังเด้อเจ้าเป็นช่องแนวสามแนวไหนพญาเจ,จ้าเพอาจารย์หมออาจารหมอชมเจ้าเป็นมสามแน,แนวเด้อแต่ว่าหมอได้รักษาเม็นบ่หมอได้รักษาเนี่ยนี่มันมียิ่งหมอผู้ขาพ่อนไปถามแล้วเล่มไายนี่ดีจยงเอาคน ค่ายเท่าไรค่ายโย่แพงเท่าไรเท่าไรแพงนะอยู่สี่ห้าแสนคือเป็นหมอมุนหมอเป้าแต่ว่าหมอเป็นหมอเป้าหักผมหักยาเพื่อนมีหักใหม่เพื่อนที่ชอบไหมเพื่อนไปตัวได้ไปว่าไปว่าไปชัดซื้อเลอแต่ว่าคืออย่าดวงเข้าได้สะคือยาดวงเข้านี่แต่ว่าค่อยก็เป็นจะดวงแหละ ด่ดากเจาก้าด่ากชิโนก,กับด่างเกี่ยวสิกันเลยอ่มันเป็นยังอยู่น ok, อกบ่เดี๋ยวนีน้บอกคนพิการว่าคำมันเป็นอยู่พี่ย้อนแล้วย้อนเลยแล้ะบอกคนพารอยาลูกชำนี้ย้อนนอกนอกกันเลยย้อนนอกนอกชำนี้เออเขาเป็นนี่มันจะปีสิบกวปีเดี๋ยวนี้ออกมาได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวออกมาอะไรเนี่ออกมาแล้วมันเป็นยังมันมันปวดบ่กมันมันปวด มันมันปวดเดินมาปวดเลยโรงงานวดินมาปวดมันจะกับวอกดูดนะเนี่ยบอมันพอดูเรือก็มันเป็นมันมันเป็นมุกเป็นมุกในศอกวอกคนที่ใหญ่สำคัญเพราะว่ามันเป็นยอดออกมาได้เนาะยอดออกมาแล้วเป็นมู่ในสอกนันเออรือมันโชว์ด้วยนี่เรือว่ามันโชว์ด้วยอัน <c oughs> อ,อันน่อมันเป็นหนีกระลัง คือพ่อไปหาข้อ,อเข่าได้สบายนี่มันก็ย้อนอยู่หันเลยพอไปหข้อเข่าก็ย้อนอยู่หันเลยพอได้เอาหักไม่เนี่ยมากินหักใหม่อยู่บา้าเอามากินไหม่เพื่อห้โปรตีนสัมโปรตีนยเยหักวานนั้นขะความมาได้เลยเนีย่ยหลวงหักวานที่ดัดกเอานำนาชาเปียเขยทูนเมื่อบ้านช่ว่่าให้คุณแม่าวาัด คนเขาบอกไห้ทักินทั้องหมเอามาทักกินทูมผ่านเจ็ดผ่านถ้าเป็นแบบนั้นน้องพพีน้องชี้บอกแบบยังไๆซะเนาะ,ะถ้าเป็นยาประเภทพวกข้างบนข้างในเนี่ยเขาก็กินอยู่แต่ว่าสิ่งที่สําคัญนี้มันออกมาข้างนอกแล้วนี่เขาอยากให้ทั้งอณาพอนี่ไปแบบหาแพทย์หมอเลยเห็นไให้เพื่อนรักษาเลยเห<า><ช>็นไหย ข้ายใจยาลูกบ่ะแมนแมนอันนี้คือมันสามารถรักษาหายได้บ่เนาะบ่ได้ฮะบ่ได้เพราะเว่าวันหนึ่งมาคือคือสังลูกเองกันยังบ่ท่านได้หูเื่อพี่น้องว่าอาการแบบนี้เนาะหาหากว่าลูกแบบนี้เนาะอ่ามันออกมาแล้วพี่น้องออกมาแล้วนะสี่นะรักษาห้กลับขึ้นมาอ่าหายยูโบเนาะพ่อพี่น้องขั้นว่าหายก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกทางบริจิตต์เด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอันนี้คือทางบริจิตเองบ่ฮู้เื่อ แต่ว่าเอเอาจริงๆก็อยากให้ทั้งพอปนิดเดีละเพราะพี่รองหายเศร้าเพราะว่ามันมันเป็นแบบนี้มันโมมวนได้กระตุนกระโตเนาะเปมวนอื้เป็นในี่ยโมมวนได้อยากอู้เป็นในี่ยโมมวนไปใช้ก็ยากคืออยาเขาเอาให้นี่มันมันโมบ่นมดีเนาะคือเงินเขาไปซื้อให้ไปซื้อสิบสองพันหนี่งมันบมดีเหมือนหมดโมดี แต่ว่านี่อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นว่าป่วมอลาวได้ยาหลูกป่วมอลาวบอกแต่ว่าซื้อมันนั่นเพิ่นบอกแล้วครับจักขางไม้ขางไม้แซนบอกเรืยอว่าไงขบไม้แซนนี่บ้านทางไปวันลาหลายดงก็เมื่อนั้นคอไปขอเขาเพิ่นเขาเพิ่นว่าผูกแขนมาอะไรเพื่นก็เล่าสู้เพิ่อนเขาเังเปเพื่อนเนี่ยนะเป็นอนเนั้นเพื่อนเนี่นเราว่าเว้ยมายากมาหารถ อักเล่มคาเนี่ยโยเอานักไหมเรานักก็นักขอเพียงมันเศร้าเนาะเอ้โหนี้มันดีคดีเก่าเพิ่น่อคดีบวชเอาแบบนั้นบ่เออคดตัวแล้วบ่ได้อิตาชีบ่สิเราอิตาชีบวชตาอย่างไรเราบอกเสือทักไปมาหาคอยรถอีกทีท่านลุงเมียสิไปพร้อมบ่เนี่ยลุงบวเขาบวชขาหอดสี่เซนห้าเซนดิเออห้าเซนกีบก็คือหนึ่งพันบาทเด้อนะครับพี่น้อง คือเป็นเรื่องค่าค่ายเพิ่นถ้าหากว่ามันดีก็คือหนึ่งนบาทจ่ายไปเนาะจ่ายไปถ้าหากว่ามันบ่ดีก็คือสามารถเอาเงินส่วนนั้นหาซื้อยาไปกวดไม่เนาะผมบอกว่าสามารถกินกินยาให้บิดก่อนเนาะขันมาบ่เศ้าบ่ดีกะบ่เสียเงินบวพวกเย่างนี้พอไปท้าเหมือแล้วแต่ลูกแม่นี่พ้อหรือบ่ ลูกเมียก bueno? no. ับพ uh ่ออย่านี like ้หรอกันมามีเงินเนาะกันมาขายในนักไหนนักนวงได้ขายแบบไหนกินยาขึ้นเมืองบ่างด่างบ้างขนุนยาพี่น้องไวนข้นดางเนาะด่ากออนี่บ้าขนุนยาบ่ดด่างอโอ้ยชาใจดูเห็นนักบ่ได้แด้วบ่ไอ้เจ้านี่บ่โอ้เจ้าแล้วงี้เจ้าเป็นด่างหรืจะเห็นด่ากบ่าไร โอ้ยยเกี่วมันเกิดจากยังอย่างเขาเห็ดงานนักบ่หรือว่าจังไรติกี้คอยติกี้อันติกี้อันคอยเห็ดงานนัดกดคอยตักหน่ำเลยตักนานน้ำผ่อนมันเปิดเทิรไปพบกบามันเปิดถอดด่างคนออกบานเอาแล่เอาอ่ากูเต้นในนี้เอานะำบานเต้นมากกับด้รักษาเลยเป็นมากกับด้รักษาเลยปะเลยเอาหวานมากินสำลัวนี่้ล่ะสาวสม ผ่านในทั้งแบงก์ับมาเอาไปเอาบาาลูกชาวอยู่เมืองไทยกับผอมยานลูกกอดไปชบไปต้งยางไม่กินแต่เอ้ยกูเนี่ยกูเป็นหนังเมืองหายาไปกูยินด้วยอยู่เมืองไทยก็โบถืออ่าแล่เย็นยังไงก็บบถือมากินอันนี้ก็เพื่อนเัางบอกระทักทั้งห่มทั้งผัาเจ็ดผ่านหนึ่งควบนี้กินเนะว่าอันพรมเขาก็บบเช่า อะไรเหตุในไหนกูป่ะเดี๋ยอนี้เป็นจังไหเดี๋ยวนี้เจ็บอยู่บ่เดี๋ยวนี้มันบ่ได้เจ็บแต่รู้คับธรรมดามันนี่เนี่ยมันเป็นน้ำออกไงอย่ารู้เป็นน้ำเปะออกมันเปียกเลยกินน้ำกิเจ้าเขาเป็นหนังในใจมันเปียกแต่เปียกติดส่งแหมเนาะติดส่งติดเฉื่อย่เแล้วโอ้ยอยู่เนี่ยอัลมาดเนย กวดกักวดคาเพลงน้องพี่น้องก็จริงๆก็อยากให้ไปใช้กับโยบิธานมอพันเบิ้งมันก็บอกคือแล้วบาดแมนคือบอตาบาแล้วมันกับบอซัมผูคนแพทย์เป็นหมอเนี่ยเพราะว่ามันก็เคยมีหลายกรนี้เนาะบัดยามมันชัวมาพุ่นบัดบัดบัดนี้เพิ่นไปกวดนัตธานมอชมพ่นเพิ่นว่าโอ้ยนี่พลังเจ้านี่เลี่ยนเลี่ยนไม่ขี้เลยเลี่ยนไม่ขีเลยเลี่ยนไม่ขีเลยนี่พลังเจ้าเลี่ยนไม่ขีเลยหลายหน่วยแท้โต่นถ่ายฮูก ถ่ายมาสินี่ใค่นี่พลังเจ้านี้ด้อนี่เจ้าเห็ดเวียกนักนี่แล้วเธอมากระแลดไปเดินเดินกระแลดมาอ๋อไปฉ่ำไหลหลังหยาบไปหยาบมาใครดังจะเป็นดีทานมอชมไปโกบึกติตับใถ่ตัวนี้เฮ้ยบ่ได้ขยะเจ้าคือเก่าเด้อเจ้าเห็ดเคนแห้งเคลื่อนไปเลยพญาเจ้า มันออกจากโบมันลยโบเราเลนรพุ่นหลุดพี่เนาะพี่น้องโดยแหลดไป่แหลดมาเอาแหลกโอ้ยยากเลยพี่น้องเอ้เดี๋ยวนี้คือบุ้มี่ไผ่ไปหาคอเข่าเลยเดี๋ยวนี้บุ้มโบบ่อไปเอ้าสิกินัไรเั่นมันไปมันโชว์ไปบ่ไใดอือไปก็เจ้าตายเลยนะเพื่อสิหาเอา จตลองคิดแล้วบ่หรือลองวางแผนเบิ่งแล้วบ่ในครอบครัวชี้วางแผนได้บ่วางแผนั่นแล้วผู้ขาโชว์เนี่ยนี่จักไปสิไปเชาะลูกเจ้าได้แตว่าจังได๋บ่ได้วางแผนบ่ลกเจาเขาเขาเขาบ้านไปเลยใครจ่พอนี่ยลูกเจ้าเฮ้ยเด้บ่หันไปไดยคุณนั่งเฮ้ยเด้บ่หันไปเลยพ่อเดียการนี่ยการนึ่งไปคือแบบอ่าบ่แบบง่ายๆเด้อหาของแบบป้าเอา ไปได้เปลี่ยนเนาะป่านี่หาของไว้ป่าสีว่างแผนไปสีพังป่าพังไปแบบได้ของป่กบักลาไปของป่กของลุงที่เล็กน้อยๆก็ได้เนาะใครเกี่ยวได้ช่วงเออเราเกี่ยวเราพเมีได้ยุบไปเอาแหล้วไปซับแล้วเาเปลี่ยนเข็เกี่ยวเงี้ยวช่วงนี้ผู้เป็นผู้ยังหันยังแห้งกันแล้วไปก็ได้เนาะผู้มันหันผู้มันแห้งกันแล้วชิโลชิโลก็เริ่มออกก็ชิโลหน่อยเนาะผู้มันหันมันแห้งกันแล้วผู้มันสฉุกสิเสนี่ก็โย ไปอุปทันแล้วอันนี้คือความคิดเห็นต่ออันแบบว่าหาทางธรรมชาติแน่นขอมือเปล่าแบบยันยันแม่นอันนั้นมันคือสิแบบบวายเนาะมันบวายได้อันนั้นไดนคือยังเซนคือบาตาเปลาแน่นแบบปูกมะพริกปลูมะพริกมะเขือมะพริกไว้เอาไปเละเอ้ามะเอาเครื่องมะเขือทั้งกินบวกินก็ทำมีน่าเละนี่มันกไกลแบบนึงไดยแน่นแม่นแนนนั่นแหละคืออยากให้ทางพ่อเนาะปรึกษากับลูกแน่ตรงนี้นะ เออปลูกชาครปลูกชาลำลูกนลำตอพ่อเนี่ปลูกชาลำลูกเด้อไงยิ่งจะปลูกว่าเออชูเลยปลูกเด้อปลูกพังเด้ออือีกได้น้ำอีกเมนเด้อน้ำอีกแชน้ำอีกเปิดน้ำแช่น้ำมีอยู่บ่อนตักแต่ว่ามันไกลมีตักอยู่มีมันหนดไกลแหลมานเดือบุดต้องไกลเด้อต้องว่าต้องว่าความแบบว่า พยันอลไรกะอุทนด้ตัวนี้เนาะว่าวามดุมันเนี่ยองเชื่อไปเอาน้ำอยู่บ้านตรงนี้คือเรื่องน้ำเดี๋ยวนี้พาตักเรื่องน้ำเนี่ยบ่ตักเองเลยพาตักเรื่องเกียวกับผู้ชาจะไปอนูใช้รอเนี่กับกับลูกเลยนะลูกพักกันว่าเอาลรอลงบัได้ฮับเอาลรอลงบัได้ฮับบอกนี่นอกลูกหลานก็ได้นอกพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าน้องบัวรานน้ำบีด้เน้องจะอนสอนตั้งแต่ยังน้อยพี่เด้อสอนตั้งแต่ยังน้อยลูกหลานสาวนะอือก้อนนี้มันพยานลายอันลายแน่เนี่ยชาว่าดเจดีเจ็บท้องลูกชายก็ไปซื้อมาให้กินแล้วเนาะกินแล้วบัวสาวบัวตากระเบิดแนวจีว่าแล้วเพื่อนบัวตาเอาเงินให้พอคนไปซื้อยาเองเนาะก็เนาะกัน ไปชื่อมากินแล้วอี่าชาวจุฑองแต่ว่าเชามันเป็นพญาอื่นมันมันเป็นนี่้นอย่าหลืมมันเป็นลายแนวลายอันพวคขานี่พอชมพู่ชมพู่อย่านี้อยู่ได้เลยนะพญาดิสิรวงนี่คือถ้าวเ่าบึ้งบิ้งน้องบอสเซนเพิ่นอ่ะเอิ้นย่างน้องฟิโน่ขอุญาตแป๊บหนึ่งเนาะอย่างบอสเซน อพอเลยโอ๊คใจอยู่ยาหลวงนี่นสูรวงนี่คือเพิ่นถามนะบ่าวบางบในการเป็นปัวในผิดปัวนี่มียาหลวงบ่แบบบ่บ,บ่ถึงแบบว่าเรื่องอายาแบบเพื่อนบ้านก็ได้นะแบบว่าคือยาดวงนี่เอาคือเพื่อน,นไปกวดนี่เพื่อนว่าอะไรนี่สมมุติเราเพื่อนไปกวดนี้ยาดวงนี่ยเพื่อนสมมุตไปกวดนี้อยู่เกิดก้าวไล่ตืบอะไรหลา่ตืบ หลังซีหาฮกจุดแคดนี่แหละโอ้ที่กี้ทันมอชมนี่ย่อไปตัดแล้วอ่าสมมติว่าตัดเนว่ยจะได้เมอนัดทันมอชมนี่คอยเผดเทศเบี้ยเหตุการณ์น้ำพื้นหนอร์เนอย์ตักหนาต่างในจะขายอยู่ตรงหินหน่อรเนี่ยเลยแล้วให้เจาะเมื่อทามลูกทามเมียเด้อขัดเมียเจ้าพ่อของเมียแล้วคอยตัดให้ขายเป็นบัวจะได้ขาดโยกมันก็แพงเติบแล้วยันบอกมาเลยโอ้โหมันเหม็นเข่า สีล้านหาล้านประมาณนั้นบ่ประมาณนั้นเลยก็เจ้าเขาไปตัดหัวของหมอเนี่ยคือถามีนี่คือสิไปเลยมันบอกโดยก็ถามีสิไปเลยเนี่ยพอเนี่ยประยุนนะอืมค่ะถามีเลยพอบ่อยู่พอจะไปตัดเลยประมาณเท่าไหร่ก็ประมาณสี่ห้าล้านประมาณสี่ห้าล้านเจ้าะสี่ห้าล้านนี่ก็อยู่ในประมาณหมื่นหมื่นหนึ่งพี่น้องประมาณว่าหมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่นบาทเนาะหมื่นบาท บ้านว่าหมื่นบาท <laughs> ไปแล้วก็คอยไปหาฐานมาชอชพบไปดิห้องมออื่นพัวข่าวพอบไปห้อมอครับไปบืนเลยแต่ว่าฐานมอชบุดขึ้นเห็นแล้วบุดบ่เอาเดวนะมาเนะี่ยมีใบขักแนะ่เนาะมีใบขักแน่มีใบอันขักแน่เข้าไปเขป้าไปมอมีใบขักแนะ่ ใบติดตามข้างแน่พยานนมยาอหนที่ใบติดตามข้างแน่แต่ไม่แพทย์เพื่อบิงเพื่อนจาเด็พยานเด็นพยานเด็นพยานอยากเศร้าปะอย่าอยากเศร้าเฮงที่อยากเศร้าห้งเลยยาลูกเศร้าเ้งเลยพอพยานเท่าห็นเนี่เนาะพยานเห็นแหละเนี่ยหมักไข่ดดงนี่ก็อีกแบบนึ่งอีกเหมือนบ่แบบนึงอีกมขาด แต่ว่าคือสิ่งที่มันแบบอีดีดอนี่คือจะเป็นทางเรื่องอะนะดิสดวงเนาะเป็นนีื่องดวงจะดวงนีโนะอ่าอืมอคือเรื่องดิสดวงนี่น,นักเนาะนักเขาเข็ดอย่างบ่ได้เลยเนาะบ่ได้เลยอโอ้ยเนาะอโอ้ยจังใดกับสุตรไปเียนน้ำมูน้ำครูกับบได้ตัวเป็นง ยาลูกมันเป็นสี่ปีห้าปีหกปีเจ็ดปีล่ะพอเป็นอ๋อพอจังไลยกระชุ่นๆนอกจากเส้าใบไก่อยากให้ทางนาพอในแดนแล้ะพอพี่น้องครับการปิ้นปัวอยู่เด้อเราขออนุญาตมันเห่าฉับนีเห่าเดี๋ยวนี้ดีมันหอนนี้มันนี้มันหอนนี้มันนี้มันหอนนี้มันนี้พี่มันออกออกไปเรื่อยๆไหมออกไปเรื่อยๆเลย บําว oh, ่ตัดมันแม่นบ่คํา่าตัดบ่ได้ต้องตัดมันโดยโดยเอาพี่น้องเอ้จังได๋กะถ้าหากว่ามีความคิดเห็นจังได๋จังได๋กะปรึกษาทางพ่อแม่พี่น้อง FC นําเด้อนะพ่อพี่น้องทางผู้ดนกะอ่าบ่ักเนาะในเรื่องแบบนี้ก็ได้ว่าได้ถ่ายบรรยากาศนี้ถ่ายอาการของพ่อเพิ่นให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนํากันเนาะโดยอ่าเดี๋ยวสิเอาเงินให้พ่อได้อ่าบอาการเด้อพ่อเด้อเนาะ้ๆๆ ใช่เนาะพ่อเนาะจังเลยกกลำบากเนี่ยพ่อลำบากเนาะลำบากลำบากขงคานเลยพ่อลำบากไปชุดแกสู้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 อันนี้นี่ยอยากให้พ่อเด้อเนาะฮะเช่าไปไว้ในเรื่องแบบนี้พ่ออยากให้มันเช่าไปไว้งานมันดีไว้ขึ้นไปหาแพทย์ก็ดีไว้ ไปแล้วบ่อไปแล้วบ่มีเงินแล้วโอ้ยบ่กล้าไปเลยไปหาเพิ่นผลพอได้เลยอย่าลูกอ่พอพดีนี่ก็เป็นเงินของลูกเองเด้อเนะาะกับโบได้มีเราลูกเองก็ได้เนาะให้ห่างให้มีเด้อสิบพันพี่น้องเลยด้วยห่างให้มีนึาต่อไปเขา,ขายขายเงินกับขายโชคหให้บานห้ยลำให้รวยลูกเบ่งพ่อก็ให้ พออายืนไปน้ำดูกขนุคงแก่นน้ำดูเด้อสาธุสาธุสาธุเนาะคือการโวยซาวยวัเด้อเนาะจริงๆก็อยากให้อ่าพอ่นได้รับการอ่าเป็นตัวอะไรเป็น้องการตัวรับการิตัวตัวไปในนอนเมือนตัวเธอได้ไปในนอนเนาะขันมีไปในนอนรับรู้โบเมตตัวเนี้ยไปในนอนขันมีโบตัวเมืนมั้งโบตัวเออเรื่องเธอก็โบไปหาแพทย์หาหมอกัน ชีไปหาปีตาน่ะอยากให้ไปหาแพทย์หาหมอโดยแบบนี้นะไปมันว่าจะไปรู้รู้ว่าเออไปหาแพทย์หาหมอก็สิไปหาผืน<ม>แล้วกะซิไปว่านำเบิดอาการเจ็บอาการปวดบแบบปัจจุไไบันนี้มันยาวแล้วเนาะเจ้าที่นี่มันยาวแล้วมันซ้ำหนีแล้วมันซ้ำนี เนาะขอให้จ <c ười resh horribly> yeah. <c ười> uh, ังได๋ก็เซาไปไว้เด้อพ่อเด้อเนาะเอาอยู่ดีมีงิสบายดีสบายดีเนาะสบายดีสบายดีอพี่น้องเอ้ยเอาักผ่อนอเอ้ยบัดนี้เนาะบ่รบกวนหลพี่น้องเอ้ยเออักเลยลูกก็บ่ได้เห็นบ่อ๋อพี่น้องมึงนี่ลูกไปยากดิจ้าไปอยยงยงนอนักาน้ําในบ่ได้ลําบากบ่น้ําในเนาะแม่นโจก็ลําบากได้ย่างอ๋อ่เนาะหลายๆ ตุ้น um ังเมียเนยลงทิศลงไล่เนอะปุ๊บวะแต่เขาไปสอนบ้านอื่นด้วยด้วยเอ้านังเมนน้องพ่อพี่น้องกระคือสี่ประมาณนี้นเนอะในข้อตัวจบคลิปน้องพ่อพี่น้องเไปกระคือทางเพื่อนชาตันเป็นคนนี้ดังข้าหน่มุ้งแล้วพี่น้องมุ้งเป็นทีขี้มอหนึ่งเด้อเนาะแต่ว่าคือเมื่อนี่นะคือทางทีมงานเท่าน่ะมาถ่ายเนาะมาถ่ายบรรยากาศเดีอว่านนิ่ง ในิ่งในการแบบว่าเอองุบน้องพ่อพี่น้องงุบน้าเน่เนาะฮาสิ่งที่ว่ามันบ่พออันนั้นอันนี้น้าเน่เนาะพ่อพี่น้องแต่ว่าคือคลิปนี้น้องพ่อพี่น้องบ่จิตเองเนาะอ่าคือเจาะจงอ่าถามเบิ่งอาการของพ่อเพิ่นเลยเอ่าเพราะว่าเห็นแล้วว่าพ่อเพิ่นนี่อาการบ่ค่อยดีพี่น้องเอ้ยเนาะอาการอ่านักงเติมนึ่องอยู่พี่น้องเลยเนาจังใดก็คือว่าน้องพ่อพี่น้องถ้าหากว่า อ่าพ่อแม่พี่น้องอยากช่วยเดือเพ่นเด้อเนาะอาการของเพิ่นก็คือพ่อแม่พี่น้องได้ยินนั่นแหละเมื่อวันก็อยากช่วยหลายอยู่พี่น้องเลยแต่ว่าเอาเงินให้อ่าสิบพันพี่น้องเลยอ่าพอได้อ่าซื้อยาพ่อบรรเทาเนาะพ่อพี่น้องจังใดก็ขอให้อยู่ดีมีเฮงเด้อเนาะงคนเจ็บจะได้ได้พ่อเอ้ยเนาะคมไข่จะมีเนาะปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเนาะขอให้พ่อเพิ่นเศร้าไว้พี่น้องเลยอุกใจอุกงอ่างอยู่นั่นก็ได้เนาะพ่อพี่น้อง ပါးກະສໍາລັບຄລິບນີ້ເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງຂໍໃຫ້ທຸກຄົນຢູ່ດີມີແຮງທັງບໍ່ຈິດເອງຂໍກ່າວຄໍາວະບດີສບດີດີ້ເນພໍພີນອງ